มาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ว่าไง ผมลืมมาสวยเอาบ่วงมานำ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ว่าไง ซื้อไส้กรอก ซื้อปิ้งอันปิ้งหม่ำ ซื้อไส้กรอกพี่น้อง แล้วก็สิได้กินข้าวเลยนี่ มาค่ะ มา มา ทางข้าวเหนียวเนี่ย ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง มากินข้าวอันผัดกะเพราอันนี้เนี่ย กินซุปหน่อไม้นำ ซื้อซุปหน่อไม้มากิน โอ้ กับข้าวเนี่ย หาซื้อกับข้าวยาก ไปแวะซื้อกับข้าวตลาด
เจ้ารู้ว่าลูกเจ้าเบิ่งหนังแต่สมัยใด หนังสมบัติ เมธานี กรุงศรีวิไลพุ้นนะ รุ่นทวดนั่นว่าเขาเอิ้นรุ่นทวดเนาะ รุ่น คันนี้รุ่นปู่กับบ่แม่น รุ่นคักของปู่อีกนะ
เจ้าบ่กินบ่
กิน นั่งนี่ก็ได้ดอก มันยังตั้งข้อมูลก็ได้ดอก
มาเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บๆ เหมือนกันครับผม มาเด้อ สวัสดีครับผม อันนี้ซุปหน่อไม้บ่แม่น
ซุปหน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง มันโต๊ะแบบนี้ เห็นน้องมันคนเดียวเลย
ปิ้งหม่ำซุปหน่อไม้ แล้วเขา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเนื้อเด้อค่ะ จะกินก็กิน มันบ่มีกับข้าว แม่นจังสิซื้อหยัง มันค่ำแล้วพี่น้อง มีแต่กับข้าวขายอันข้างทางถนนนั่นแหละ ที่เพิ่นเปิดร้านกลางคืนน่ะนะ ซื้อแบบนั้นมากินเนาะ
อาหารตามสั่งมาแล้วเหรอ
ปิ้งตับเอาไว้ให้อีหลาเด้อ เธอมากิน มันกินอะไร กินสองคำทีหนึ่ง เจอเรื่องมันอยาก ข้าออกไปซื้ออีก
น้องอ่านไม่ได้ยัง ไม่ควร มันอยู่ผู้เดียว
หิวข้าว
มาเด้อพี่น้อง เอ้า เนี่ย เปิดนี้ก็เป็น บ่เบิ่งหนังเปิดนี้เลยคือเปิดเป็น
โฆษณามันนั่นสิ
แม่นบ่
เบิ่งจะได้เบิ่งจนตาค้าง จนบ่กระพริบตา
คนนึกว่าลูกข่อยเปิด
น้ำกิน
ได้แล้วก็อยู่โรงงานอย่างนี้น้ำแดง เนี่ย เคยมีบ่คนกินข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผัดกะเพรา
กินได้เบิดแหละ ถ้าหิวน่ะ บ่ได้เกี่ยว กินแล้วก็คืออิ่ม มีหยังก็กิน ถ้าจะเลือกกินนี่ตายพอดี หิวปานนี้
สถานการณ์มาแบบนี้เนาะ
กินหยังก็แซ่บเบิด กินหยังก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าว หิวจนแบบหายใจหอบๆ เลย เบิดมื้อบ่ได้กินข้าว มื้อนี้บ่ได้กินนั่นตำบักหุ่ง ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สาวมลไปกินตำบักหุ่ง
เป็นไปได้เนาะ
ผัดกะเพรา
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
มันหาน้ำปลา
แต่ว่ามันยังจางจังหน่อย
จางจังหน่อย
จางนิดนึงของไอ้แต่ว่าก็แซ่บอยู่ หรือว่าเฮากินเค็มก็บ่รู้
จาง
นั่นบ่
จางจังหน่อย
มาแล้ว รสชาติ
โฆษณาบ่ อีหล่าระวังเด้อลูก มาหน้า
หนังเรื่องทองสองพี่น้องมันเบิ่ง
ใครเป็นพระเอก
เห็นกรุงศรีวิไลยิ่งเป็นตึมๆๆอยู่ บ่แม่นพี่กุ้ง บ่แม่นพ่อกุ้งบ่ เขาจะเอิ้นพ่อเนาะ อันบ่
คุณพ่อศรีวิไล
ปัจจุบันมันเป็น 80 แล้ว ฤทธิ์ลือชา สมบัติ โอ้ สมบัติพระเอก เอา เอา คือมาเป็นแนวนี้ล่ะ คิดได้นอนบ่ล่ะแบบนี้
จัก น้ำยังไม่ได้อาบเลย โอ้ยเนาะ โคตรแล้วกัน
กินข้าวแล้วก็มายากนำอันนี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยพ่อกับเมียก็เลยมาปรึกษากันว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา นั่งเฝ้ากันแล้ววันนี้ ออกกำลังกาย <laughs> ได้ลูก
จี้จ่าจ่า จี้จี้จ่าจ่า ใส่เต้นมาดู
ให้ลุงป้าเบิ่งเอาเอง
เต้นอะไร เต้นจี้จี้จ่าจ่า เต้นเป็นบ่
พ่อก็เลย
เฮ็ดอ่อนแอ
พ่อก็เลยสิถ่ายลุงป้าเบิ่ง
เฮ็ดแอวอ่อน บ่อาบน้ำ บ่อาบน้ำนำแม่บ่
ดึง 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 อะ ดึง ดึงเนาะ <laughs> เพลงประจำตัวมัน
ต่อไปอีกดิ
ดึง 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 อะ ดึง ดึง ที่ดึง ดึง ดึง ที่ดึง ดึง <laughs> ดึง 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 อะ ดึง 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 ฮะ
มีคนล้อเลียนลิขสิทธิ์เจ้าไป
เอา เขาบ่ได้สงวนครับ ใส่ฟรี <laughs> ใส่ฟรีเลย ข่อยใจกว้างพอ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบาย เอาที่เธอสบายใจ
ถ้าเธอจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง โอ้ย อย่าเฮ็ดเถอะลูก
เอา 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 ระวังจะทางพี่ละ
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอา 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 คันสิม่วนวันนี้พ่อจะได้ไปหาอาบน้ำอาบท่า
เออ ข้อยก็สิอาบคือกัน
เออ เอาล่าลุงป้าซะ
ไปอาบน้ำแล้วข้อยก็สินอน
ข้อยละวินนำ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีครับ
สวัสดีค่ะ